โอเค เดี๋ยวเดินทำคลิป พวกอยากรู้จักไหมนิพพาน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นิพพานคือการดับหลงนะฮะ คือการดับหลงดับอุปทาน อวิชชาตัณหาอุปทาน แต่คนบนโลกใบนี้ มันหานิพพาน มันคิดว่านิพพานเป็นเมือง หรือเป็นสถานที่ที่ไม่เกิดไม่ดับไม่ตาย มันเชื่อว่าพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกไปอยู่กันตรงนั้นหมด มันมีความเชื่อแบบนี้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละฮะ ก็เพราะอะไร ก็เพราะไอ้สาวกที่มันยังไม่ถึงแก่นคำสอนของพุทธเจ้า มันเอาพุทธเจ้าไปแอบอ้างไปหากินเป็นคำพูด แต่วิธีที่มันบอกเรา มันยัดชุดความคิดความเชื่อ ให้เราไปหลงงมงายไอ้สิ่งเหล่านี้ จึงไปเชื่อว่านิพพานคือเมืองเมืองหนึ่ง คือสถานที่ของผู้ที่พ้นกิเลสได้ไปอยู่ โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก เนี่ยมันสอนให้เราเชื่อแบบเนี้ยใช่ไหมฮะ โอ้ ต้นนี้สูงแล้ว ริ้วเลย แล้วก็สวนหอม ปลูกไว้ที่ตอนแรกตัวต้นแค่นี้นะฮะ เอามา นี่ผมมาปลูกเพิ่มเติม แล้วก็เนี่ย ไอ้ไทรทองหรืออะไรอะ ไม่ใช่ไทรทอง เขาเรียกอะไร โตเร็ว ตัวนี้ปลูกตั้งนานแล้วไม่โต หางกระรอกก็สวยครับ นั่นแหละ เราก็เลยเชื่อว่า ทุกคนต้องแสวงหานิพพานกันหมด เค้กทำอะไรลูก แสวงหานิพพานกัน ก็เลยเกิดการปฏิบัติ การกระทำขึ้นมา เพราะมันเชื่อ มันสมมุติ สมมุติว่ามีจิต อ้าว สมมุติขึ้นมาเอง พุทธเจ้าท่านแค่พูดอะไรบางอย่าง ว่ามันเป็นอย่างนี้ อุปมาขึ้นมาว่าแบบเนี้ย เสือกไปเอาไปยึดมั่น พระองค์บอกอุปมาแบบเนี้ย เนี่ย เรายกไปนานๆ เราก็หนัก ธรรมชาติมันก็ต้องปล่อยวางของมันเองอย่างนี้ แต่พวกเธอคือสมมุติว่านี่คือกระป๋องสี่เหลี่ยม แล้วเราถือมากๆ มันก็หนัก แล้วพวกเธอก็ไปยึดว่า นี่คือกระป๋องสี่เหลี่ยมจริงๆ แล้วเขียนในพระไตรปิฎก แล้วก็มีการอย่าไปยึดนะ นั่นแหละมันยึดสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด แต่มันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงว่า พระพุทธเจ้าอุปมาขึ้นมาแบบนี้เว้ย ไอ้ห่าเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มึงเนี่ย เหมือนมึงยกไอ้เนี่ยไว้อะ เนี่ย อุปมาขึ้นมาแบบเนี้ย ให้เห็นตาม ไม่ใช่เสือกไปยึดไว้ เนี่ย แล้วพระองค์ก็วางให้เห็นอย่างนี้ แต่เสือกไปยึดไอ้สิ่งที่พระองค์พูด เหมือนผมอะพูดมาเยอะแยะมากมายเรื่องความคิดปรุงแต่ง แต่คนแม่งไปยึด เนี่ย ดอกนี้สวยไหม ไปยึดเอาไอ้สิ่งที่ผมพูดว่าเป็นจริงเป็นจัง ผมแค่อุปมา ขึ้นมาให้ทุกคนได้ฟัง ไม่ใช่วิธีการหรือรูปแบบ แต่ไอ้สำนัก หลายๆ สำนักน่ะ โดยเฉพาะไอ้ธีระน่ะ ไอ้แม่ชีชมพู่อีกคนนึงอ่ะ ไอ้พระชัยวัฒน์อีกคนนึงอ่ะ บ้านจิตว่าง มันยึดเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ย เอาไปสอนต่อเต็ม แล้วมีเด็กผู้หญิงคนนึงใส่แว่นนะ พูดธรรมะ จะหยิบนู่นหยิบนี่ แน่ๆ เอาไปสอนต่อ เชื่อว่าเป็นของหอมหวาน แต่คนพวกนี้ไม่เคยศรัทธาผมหรอก เพราะอะไร เพราะมันฟังผมแล้วมันปฏิเสธสิ่งที่ผมพูดไม่ได้ มันก็เลยยึดเอาสิ่งที่ผมพูดไป เชื่อว่าเป็นจริงเป็นจัง ผมสอนจริง เอาไปอ้างตัวเองว่าตัวเองรู้สำเร็จ อยู่แค่นั้นแหละ เนี่ยฮะ มันหลงกันอยู่อย่างเงี้ย พุทธเจ้าท่านบอกว่าจิตของเรานี่นะ มันเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย ก็แปลงไปยึดเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด พระองค์แค่อุปมาก็เหมือนผมเนี่ยแบบว่า เฮ้ย เนี่ยมึงยึดอะไรที่คันหัวเนี่ย ฮะ บนโลกใบเนี้ย มันอยู่ในความคิดความจำไง มันเลยเชื่อแม่งจริงๆ สมมุติอะไรมา มันเอาไปหมด โดยเฉพาะนิพพาน มันเชื่อว่าเนี่ย โอ้โห เราสร้างบารมี สะสมบารมีเพื่อจะไปนิพพานเนี่ย มันยึด มันเชื่อ นิพพานคือดับหลง สมมุติขึ้นมาว่ามันดับหลงอะ คือหมดหลงแล้วอะ ทำลายอวิชชานั่นน่ะ คือเกิดดวงตาเห็นธรรมนี่ก็สมมุติ สมมุติขึ้นมาพูด ว่าเห็นว่า เนี่ย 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 อย่างเงี้ย มันจับต้องอะไรไปเป็นสาระ เอาเป็นความจริง เอาไปเป็นพระสูตร เอาไปเป็นวิธีการ หรือเป็นรูปแบบไม่ได้ เหมือนเรายังทำอย่างเงี้ย เนี่ย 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 ก็ปกติอยู่ทั้งวันอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็แบบเนี้ย นะ แล้วก็แบบเนี้ย หรือแบบเนี้ย เนี่ย เอาไปเป็นรูปแบบวิธีการไม่ได้ คือมันมีอยู่แล้วในมนุษย์ ซึ่งบางทีเรายืนเราก็ไม่ต้องนั่งบอกตัวเองอยู่แล้วนี่ เราเดินเราก็ไม่ต้องมานั่งบอกตัวเองว่าเราเดินนี่ มันเอาไปเป็นรูปแบบวิธีการไม่ได้ ไอ้บ้า อาจารย์วิทย์ก็แค่สมมุติขึ้นมา พูดมาอธิบาย อย่างเช่นอธิบายเนี่ย เนี่ย ต้นเนี้ยขี้เหร่จัง ปลูกมาเกือบ 2 ปีแล้วมันยังไม่สวยเลย เนี่ย อธิบายแค่เนี้ย หูมันก็ได้ยินไหม พวกเธอยึดไหมล่ะ แต่เป็นธรรมะมึงยึดจังเลย พระเทศน์พระสอนเนี่ย ยึดมั่นถือมั่น พอไปฟังพระเทศน์ โอ้ย เราอย่าทำบาปนะ ให้เราทำความดี ยึดเอาเป็นเอาตายนั่นน่ะ ยึดว่าจะไม่ทำบาป จะทำแต่ความดี แต่บางทีก็เผลอไปทำบาป เห็นไหม ตามเหตุปัจจัยไง มันหลงอยู่อ่ะ มันก็ทำได้หมดแหละ จิตมันมืดบอดอยู่อ่ะ กำลังของโลภะโทสะโมหะ ครอบงำอยู่อ่ะ มันถึงไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้ว่าคุณจะต้องทำความดีอย่างเดียว ฮะ เนี่ย เรื่องง่ายๆ มัน โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เพราะมันยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เขาปรุงแต่งขึ้นมา ไอ้คนปรุงแต่งแม่งก็ยังหลงอยู่อ่ะ ผมถึงบอก พุทธเจ้าถึงบอกว่า สิ่งที่เราพูดเนี่ย เราพูดไปอย่างนั้น อย่ายึด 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 กาลามสูตร 10 แต่มันก็ยึดอีก ยึดว่าอย่ายึด มันไปเชื่ออีกแบบนึงอีก เห็นไหม กูพูดแบบนี้ ให้มึงรับรู้ได้ยินแล้วก็จบไป เสือกมึงไปตีความไปเชื่ออีกแบบนึงอีก บอกว่าอย่ายึด แม้แต่คำพูดเราก็อย่ายึด เราแค่สมมุติ มันก็ไปตีความอีกแบบ มันไปยึดอีกแบบนึง เราอย่าไปเชื่อ อย่าเชื่อในคำของพุทธเจ้า เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง ต้องปฏิบัติเองไปอีก เห็นไหมล่ะ เพราะคนมันอยู่ในความจำ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ไง มันเลยตีความ แปลความหมายไป ตรงกันข้าม มันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริง ไม่เห็นคำว่าอย่ายึด แม้แต่คำพูดเรานี่ ไม่ต้องพูดแล้ว กูเขียนแม่งเป็นภาษาตัวอักษรนี่ อย่ายึด แม้แต่คำพูดเรา แล้วก็แปลงลบออก ให้มันงง <laughs> ให้มันเห็น ให้มันจับต้องไม่ได้ ให้เอาไปเป็นความรู้ไม่ได้ไง ให้เห็นว่า เอ้า <laughs> มันก็เอา สมัยก่อนผมเขียนกระดานแล้วผมก็ลบ เขียนนู่นเขียนนี่ มันยึดเอาไปสอนกันหมดเลย เต็มโลกโซเชียลเลย นะฮะ ผมหยิบก้อนหิน หยิบนู่นหยิบนี่มาแสดง มันยึดเอาหมดเลย ผมพูดธรรมะอะไรอะ มันคิด มันปรุง มันยึดเอาหมดเลย โดยเฉพาะไอ้พระธีระนั่นนะ ยึดเอาหมดเลย ไอ้แม่ชีชมพู่คนหนึ่งยึดเอาหมดเลย ผมก็เคยสมมุติอยู่ว่า ฮะ ว่า เนี่ย ผม เนี่ยคือสมมุติ ผมสมมุติขึ้น ผมออกมาจากสิ่งนี้แล้ว แล้วผมก็สมมุติเอามาเล่า พวกนี้ไปยึดเอาตัวเนี้ย สิ่งที่ผมสมมุติเล่าไปนะ เอาไปเป็นธรรมะของหอมหวาน มันเชื่อกันจริงๆ นะฮะ พอผมทำอย่างเงี้ย เด้ มันก็เชื่อกันจริงๆ มันก็ยึดอีก มันหาว่าไม่สำรวม พอผมพูดจาอย่างเงี้ย มันเอาคำพูดของผมไปนะ มันคิดมัน แต่ท่าทางอย่างเงี้ย มันบอกไม่สำรวม มันยึด นี่ไง มันจะให้สวยหรูวิธีการตามความเชื่อของมัน ผมกำลังสะท้อนธรรมกลับด้านกับความเชื่อของคุณ กับความยึดมั่นถือมั่นของคุณ แต่พวกคุณมองไม่เห็นไง เพราะพวกคุณกำลังยึดมั่นถือมั่นในความเชื่อของคุณ แต่ผมสะท้อนออกมาอีกด้านหนึ่งว่า มันไม่เป็นอย่างที่เธอคิดหรอก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ เธอคิดว่าเธอจะรวย เธอจะรวยไหมล่ะ มันไม่เป็นอย่างความเชื่อความงมงายของเธอหรอก เขาบอกว่าต้นไทรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ เธอไปกราบไหว้แล้วก็ขอให้รวย ทุกคนไปกราบไหว้แล้วขอให้รวย มันจะรวยไหมล่ะ ถ้าเธอไม่ทำกิน นี่ไง ความจริงมันอยู่ตรงนี้ ค้าขายเนี่ย เราไปขายป่าช้าดิ ถ้ามันมีของดีจริงๆ อะ ใครจะไปซื้อเธอ เธอก็ต้องหาทำเลหาตลาด เธอก็ต้องใช้สมองของเธอ ปัญญาของเธอแบบทำมาหากินทางโลกอะ ให้มันสุจริตอะ นั่นแหละคือการความฉลาดของมนุษย์ที่มีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเธอไปเชื่อสิ่งงมงายศักดิ์สิทธิ์ เธอมีแต่สูญเสีย ตกต่ำลงชีวิต ไปเสียเงินไร้สาระกับไอ้พญานาคพญายมอะไรของพวกเธอนะ ท้าวเวสสุวรรณ ไปเอารูปปั้นมาบูชาอะไรพวกเธอนั่นนะ เต็มบ้านเต็มช่องเนี่ย แล้วก็ไปนั่งสวดมนต์เนี่ย อ้อนวอนขออยู่ สุดท้ายตัวเองก็ออกไปทำมาหากินอยู่ดีอะ เป็นภาระเปล่าๆ ผมเนี่ย ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัย ผมไม่เคยทำพิธีอะไรเลย ไม่มีมงคลอะไร ซื้อรถ ผ่อนรถมา นะฮะ ผมไม่มีเงินซื้อสดหรอก ผมก็ผ่อน ผมก็สอนธรรมะเลี้ยงชีพไปเพื่อผ่อนรถ เพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเดินทาง ผมไม่เคยไปเจิมแบบเขาว่าเลย ไม่เคยไปทำพิธีมงคลอะไรแล้ว เพราะผมมงคลอยู่แล้ว ก็เราขับไม่ประมาทก็แค่นั้นเอง นี่ไง ผมไม่เคยมีมงคลอะไรเลย ผมไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์เหมือนพวกคุณนะ เพราะอะไร ผมพ้นจากพระรัตนตรัยแล้ว พ้นจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แบบเปลือกเปลือกข้างนอกแล้ว ผมไม่มีอุปทาน ผมไม่ได้อยู่ในความจำความคิดความเชื่อแบบนั้น คือผมเชื่อตามความเป็นจริง ในการดำรง ในหิวก็ต้องกิน อิ่มก็ต้องพอ ปวดขี้ก็ต้องไป ถึงเวลาทำงานก็ต้องไป ตามเหตุตามปัจจัย นี่ แล้วก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น เอาเป็นเอาจริงเอาจังกับมัน นะฮะ เพราะผมไม่ได้มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขาอยู่ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตรงนั้น มันแค่อาศัยตามเหตุปัจจัย นะฮะ พวกคุณกำลังบ้าอยู่กับโลกแห่งความคิดความจำความรู้สึก พยายามจะเปลี่ยนแปลงมันให้เป็นสิ่งดีๆงาม มีตัวตนเป็นศูนย์กลางที่เข้าไปกระทำทั้งหมด ดีช่วย มันก็เป็นตามเหตุปัจจัยนั่นแหละ เธอเห็นมันไหม คนบนโลกใบนี้แม่งสอนยากวะ <laughs> มันต้องชอบไปทำสมาธิแบบนี้มันสอนง่ายไง นะฮะ ให้ไปฝึกสติไปเดินจงกรมเนี่ย มันสอนง่ายแม่ง สอนให้เชื่อเนี่ย เรื่องนิพพงนิพพานมันสอนง่ายจริงๆ ถ้าสอนให้เชื่อนะ ถ้าสอนให้ว่าอย่าเชื่อนี่แม่งมันสอนยากมากเลย เพราะมันจะตรงกันข้าม ไอ้ตัวตนของมันอ่ะ มันบอกว่ามันไม่ค่อยมีสติ พอผมไปบอกนะ อ่ะ ไหนมันไม่มีสติยังไง ลองเดินแบบไม่มีสติสิ เสือกทำไม่ได้ แต่พอบอกว่าให้รักษาสติไว้นะ อย่าให้มันเผลอ โอ้ ทำไม่ได้เลย อาจารย์ เนี่ยแหละ มันเผลอ มันชอบเผลอ เอ้า อ่ะ ตอนนี้แบบมีสติ ไม่ต้องมีสติ อ่ะ ทำแบบไม่มีสติแล้วให้เผลอไปสิ คิดแบบไม่รู้ตัวสิ เดินแบบไม่รู้ตัวสิ ชิบหาย ทำไม่ได้ อ้าว อาจารย์ทำไม่ได้เลย อ้าว คิดแบบไม่รู้ตัว แต่คิดยังไงล่ะอาจารย์ <laughs> ไอ้บ้า เดินแบบไม่รู้ตัวเนี่ย แบบไม่มีสติสิ เวรกรรมแล้วไปไม่เป็นแล้วไอ้กิเลส ไอ้ตัวอัตตาของมัน ตัวตนของมันน่ะ พอเดิน พอโดนจี้ไปตรงๆอ่ะ พอบอก มันชอบตอแหล เพราะว่ามันจะกลับด้านกับพุทธะไอ้ตัวเนี้ย เราต้องเดินจงกรมรักษาศีลให้มากๆนะ นี่แหละ เราต้องพากเพียรเนี่ย มันชอบแบบนี้ แต่กลับแบบไม่ต้องทำอ่ะ ถ้ามันก็มีอยู่นี่หว่า เฮ้ย เอาแค่นี้ก่อนดีกว่า ตรงเนี้ย เอาไว้เปิดเผยสำหรับเวลาอาจารย์วิทย์ไปบรรยาย ให้กับคนหมู่มากดีกว่า เสียพลังงานว่ะ เนี่ย กระพริบตาแบบไม่มีสติสิ แม่งทำไม่เป็น <laughs> ถ้ากระพริบตาแบบ แล้วมีสติสัมปชัญญะ มีรูปแบบ หนึ่ง สอง กระพริบตาก็รู้ ลืมตาก็รู้ หันซ้ายก็รู้ หันขวาก็รู้ ลมหายใจเข้าออกก็รู้ โอ้ ชอบแบบนี้ พวกเธอชอบแบบนี้กันใช่ไหม อ่ะ ก็โง่ต่อไป หลงกันต่อไปบนโลกใบนี้ แค่นี้แหละ สาธุครับ สวัสดีครับ